พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงสรรเสริญการฆ่า การทำร้าย หรือว่าการว่าร้ายกัน เพราะการกระทำเช่นนั้น ย่อมทำให้เกิดความไม่สงบสุข และความไม่สามัคคี จะนำมาซึ่งความเดือดร้อน การทะเลาะวิวาทและการผูกเวรกัน ยิ่งถ้าไปประทุษร้ายต่อผู้ที่ไม่ประทุษร้ายตอบแล้ว ยิ่งเป็นกรรมหนักทีเดียว ผลของกรรมจะย้อนกลับมาหาตนเอง เหมือนการถ่มน้ำลายรดฟ้า หรือปาธุลีทวนลม ซึ่งผู้กระทำก็ย่อมได้รับความเดือดร้อนเอง ดังเรื่องที่ปรากฏในสมัยพุทธกาล มีนายพรานคนหนึ่ง ชื่อนายโกกะ เป็นคนดุร้าย ไม่ชอบทำบุญทำกุศล เช้าวันหนึ่ง เขาเข้าไปล่าสัตว์ในป่า พร้อมกับสุนัขล่าเนื้อ ในระหว่างทางก็ได้พบกับพระภิกษุรูปหนึ่ง เดินบิณฑบาตอยู่ นายพรานเห็นแล้ว เกิดความไม่พอใจ เพราะตนเป็นผู้ไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เป็นผู้มีความเห็นผิด คิดว่าพระภิกษุเป็นคนกาลกินี จึงรีบเดินจากไปด้วยความหงุดหงิด ส่วนพระภิกษุก็เดินบิณฑบาตด้วยอาการปกติของท่าน วันนั้นนายพรานออกล่าสัตว์ ตลอดเช้าไม่ได้อะไรเลย จึงเดินกลับบ้านด้วยความหงุดหงิด ในระหว่างทางที่เดินกลับบ้าน เขาพบพระภิกษุรูปเดิมอีก จึงคิดด้วยความเป็นคนพาลว่า วันนี้คงเป็นเพราะพระรูปนี้แน่ที่มาขัดโชคขัดลาภของเราทำให้เราล่าสัตว์ไม่ได้ ด้วยความโกรธเคืองในพระภิกษุนายพรานจึงส่งสัญญาณให้สุนัขเข้าไปทำร้ายพระภิกษุรูปนั้น พระภิกษุเห็นว่าพรานมีความประสงค์ร้าย จึงบอกเขาว่าอย่าได้ทำเช่นนั้นเลย แต่นายพรานก็ไม่ฟัง กลับสั่งให้ฝูงสุนัขวิ่งเข้าไปรุมกัดท่าน เมื่อจวนตัว พระภิกษุจึงรีบปีนขึ้นต้นไม้ ฝูงสุนัขตามขึ้นไปไม่ได้ ก็เห่าอยู่รอบบริเวณใต้ต้นไม้นั้น นายพรานเห็นว่าสุนัขของตนทำอะไรไม่ได้ ก็ยิ่งโกรธหนักเข้าไปอีก จึงใช้ปลายลูกศรแทงไปที่ขาและบริเวณฝ่าเท้าของพระภิกษุ ทำให้มีเลือดไหลออกมาไม่หยุด แม้ท่านจะขอร้องอ้อนวอนให้เขาหยุดแทง แต่ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ เขากลับแทงกระหน่ำไม่ยอมยั้ง ด้วยความที่เป็นคนพาล พระภิกษุได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานมาก ท่านพยายามหลบหลีกปลายลูกศร จนกระทั่งจีวรของท่านหลุดตกลงมาคลุมนายพราน ฝูงสุนัขเข้าใจผิด คิดว่าพระภิกษุตกลงมา ก็วิ่งกรูกันเข้าไปรุมกัดนายพราน จนเสียชีวิต พระภิกษุจึงหักกิ่งไม้แห้งกว้างใส่ฝูงสุนัข พวกสุนัขแหงนขึ้นดู เห็นพระภิกษุอยู่บนต้นไม้ จึงรู้ว่าได้กัดเจ้าของของตนตายเสียแล้ว ก็ตกใจกลัวต่างพากันวิ่งหนีเข้าป่าไป พระภิกษุรูปนั้นมีความสงสัยว่าศีลของตนด่างพร้อยหรือไม่ จึงได้เดินทางกลับวัดพระเชตวันด้วยความไม่สบายใจ เมื่อไปถึงก็เข้าไปกราบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์สดับเรื่องทั้งหมดแล้ว ตรัสว่าศีลของเธอไม่ขาด ไม่ด่างพร้อย เพราะเธอไม่มีเจตนา ความเป็นสมณะของเธอยังมีอยู่ แต่เพราะพรานประทุษร้ายเธอ ผู้ไม่ประทุษร้ายตอบ เขาจึงถึงความพินาศ เพราะการกระทำของเขาเอง พรานนี้ถึงความพินาศ ไม่ใช่แต่เพียงบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน เขาก็ประทุษร้ายผู้ไม่ประทุษร้ายตอบ และถึงความพินาศมาแล้วเหมือนกัน จากนั้นพระพุทธองค์จึงทรงนำเอาอดีตของพรานมาตรัสเล่าให้ภิกษุรูปนั้นฟังว่า ในอดีตชาติ พรานเกิดเป็นหมอ เที่ยวรักษาโรคไปตามหมู่บ้านต่างๆ แต่วันหนึ่งไม่มีใครมารักษากับเขา เมื่อไม่มีคนไข้ก็ไม่ได้ทรัพย์ เขาเดินไปพบเด็กกลุ่มหนึ่ง ซึ่งกำลังเล่นกันอยู่ เกิดความคิดประทุษร้ายเด็กพวกนี้ จึงจะแกล้งให้ถูกงูกัด ตนเองจะได้ช่วยรักษาเพื่อแลกกับทรัพย์ เขาจึงหลอกเด็กว่า มีลูกนกสาลิกาตัวหนึ่งอยู่ในโพรงต้นไม้ ถ้าอยากได้ให้ไปล้วงเอา เด็กคนหนึ่งลองเอามือล้วงเข้าไปในโพรง จับได้แล้วจึงเอาขึ้นมาดู เมื่อรู้ว่าเป็นงูก็ตกใจจึงเหวี่ยงออกไป งูตัวนั้นลอยไปคล้องคอของหมอ เขาจึงถูกงูรัดคอตายในที่นั้นเอง พระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุว่า ในพรานคนนี้แม้ในอดีตก็ประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้ายตอบ จึงถึงความพินาศเพราะกรรมตามสนอง เหมือนคนปาธุลีทวนลม ผงนั้นย่อมย้อนกลับเข้าตาตนเอง เพราะฉะนั้นบาปกรรมแม้เพียงเล็กน้อยอย่าได้ทำ สิ่งใดก็ตามที่ทำแล้วใจเราเศร้าหมองขุ่นมัว พึงเตือนตนเองให้ละเว้นสิ่งเหล่านั้น อย่าไปยินดีในบาปอกุศล เพราะผลของบาปจะทำให้เราได้รับความเจ็บปวด ต้องทุกข์ทรมานร่ำไป เราจึงควรสำรวมระวังกาย วาจา ใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ เหมือนพระบรมโพธิสัตว์ ไม่ว่าจะเกิดมากี่ภพกี่ชาติก็ตาม ล้วนมุ่งแสวงหาความบริสุทธิ์กาย วาจา ใจ ไปทุกภพทุกชาติ จนในที่สุดก็ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้ของท่านบริสุทธิ์แล้ว ท่านจึงเสวยสุขได้เต็มที่ เป็นสุขอย่างเดียวที่เรียกว่าเอกันตบรมสุข สุขอย่างยิ่ง ไม่มีทุกข์เจือปนแม้แต่นิดเดียว เป็นความสุขที่กว้างขวาง เป็นอิสระไม่มีขอบเขต เมื่อจิตสะอาดบริสุทธิ์แล้ว ทำให้มีความรู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายอีกด้วย เป็นความรู้ที่เกี่ยวกับตนเอง และเกี่ยวพันกับทุกชีวิต ความรู้แจ้งเกิดได้เพราะใจหยุด หากเราหยุดใจได้ จิตก็บริสุทธิ์ เมื่อบริสุทธิ์เต็มที่ ความสว่างก็บังเกิดขึ้น เราจะรู้เห็นไปตามความเป็นจริง